พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 มหาราชแห่งขอม พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 เป็นพระราชโอรสของพระเจ้าธรณินทรวรมันที่สองทรงเสกสมรสตั้งแต่ทรงพระเยาว์กับเจ้าหญิงชัยราชเทวี สตรีที่มีบทบาทและอิทธิพลสำคัญที่สุดเหนือพระองค์ รวมทั้งโน้มนำให้พระองค์หันมานับถือศาสนาพุทธนิกายมหายาน ปี 1720 พระเจ้าชัยอินทรวรมันแห่งอาณาจักรจำปา ทรงนำทัพจามบุกเข้าโจมตียโสธรปุระ หรือเมืองพระนครกองทัพเรือจามบุกเข้าถึงโตนเลสาบ เผาเมืองและปล้นสะดมสมบัติกลับไปเป็นจำนวนมาก รวมทั้งจับพระเจ้าตรีภูวนาทิตวรมันประหารชีวิต การรุกรานเมืองยโสธรปุระครั้งนั้น เจ้าชายวรมันได้วางเฉยยอมให้เมืองแตก จากนั้นพระองค์จึงกู้แผ่นดินขึ้นมาใหม่ โดยนำทัพสู้กับพวกจามนานถึง 4 ปีจนสามารถพิชิตกองเรือจามได้อย่างราบคาบ ในยุทธการทางเรือที่โตนเลสาบ ปี 1720